มามามาสิพาตามล่าหาเห็ด หาเห็ดหาเห็ดละโงกมาลุ้นกันว่า อันสิได้เห็ดบ่นะคะเนาะ อันเห็ดละโงกอเมริกานะคะ เดี๋ยวพามาลุ้นนำกันเด้อสิได้ไปแกงบ่มื้อนี้มาเด้อค่ะเด้อตามมา โอ้ยมาเบิ่งแหน่ โอ้ยดอกตุ่มๆกำลังงาม โอ้ย ออกเป็นจุ่มใหญ่เลยมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งซอยกัน พุ่นแหมเฮ้ยอยู่ทางนั้นไปเก็บเอา พุ่นน่ะโอ้ย ดอกตุ่มๆงามมึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ยนี่ เอ้ยพุ่นน่ะโอ้ยดอกบานก็มี
พูดนะ
โอ้ยมึงนี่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 
อุ้ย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 
เอาเก็บเอาเก็บเอาเก็บเอา
ดอกบานงามเห็นบ่น่ะ
เอาเอาถุงเท้ามันออกเด้อเพราะมันสิได้บ่นี่เห็ดเฮาสิได้บ่ดำเออดินมันก็สิได้บ่นี่
ให้มันขึ้นมาบ่
เออ
น่ะ
อันนั้นแม่นบ่
แม่น
มีถุงเท้าบ่
นี่เหรอเด้
เออหักหักเบิ่งมันเป็นหูบ่
นี่
เบิ่งหูมันมันเป็นปองปองพุ่นน่ะแม่น่ะเฮ็ดน่ะแม่ เออเออแม่นแม่น เก็บเอาเก็บเอา
อันนี้ก็แม่น
เออมันออกพอเฮ็ดผึ่ง ดอกนึงอยู่เทิงพุ่น
ใส่
พุ่นเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ยดอกตูมงามแท้ อืม อืม
พาดอกกำลังงาม
อืม อืมตุ่มๆหน่อย อืมดอกตุปุ งามๆดอกตุ่มๆอืมตุปุติปิ
ตุปูติปิ
อุ้ย ปาด อู้ดอกบางใหญ่หนึ่งสู อู้เห็ดละโงก ปาดอู้เสียดายแท้ อู้เสียดายเนาะอืมบานก่อน มาเบิ่งนี่ อือเห็ดละโงกเหลือง อู้ดอกงามเลยอ่ะ อืมอันนี้เห็ดละโงกเหลืองเลยพี่น้องเอ้ยนี่
ไข่มัน
หืมอุ้ยอุ้ยไข่น้อยกำลังขึ้นอุ้ย มืออื่นบ่หรือมือมือกลางเว้น เดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็ใหญ่เด้นี่ เอ้ย เอ้ยเห็ดละโงกเด้ อุ้ยพอไข่พร้อม
โอ้ยดอกงามดอกงาม
เออดอกงามดอกตูมอืม
อ๋อเป็นไง
อืมไข่ เอ้ย ไข่เห็ดละโงกตุปุอยู่ กำลังงาม อืมดอกตูม อืม อืมดอกงามเลย เอ้ยอีพ่ออีแม่บ่เบิ่งนายแดงจึงครึ่งเป็นพืชเลยมึงเนี่ย ดอกงามๆโอ้ยมาเก็บน้ำกันเด้อ
คนน่ะ
โอ้ยสะอ่อนน้ำกันบ่พี่น้องเอ้ย โอ้ยงามคักมึงเนี่ย มึงเนี่ยแดงจึงครึ่งอยู่เบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ย